สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้วนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับอำเภอธัญบุรีนะฮะ กับเช้า แดดแรงๆนะครับ แดดแรงๆ วันนี้ก็มาดูความคืบหน้ากันนะครับของ Honda Civic ตัวนี้อะไรอ่ะ อี เค อ่ะเอ่อ อี เค นะครับ ตัว อี เอ็กซ์ ไอ เครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ นะครับ ไม่มี วี เทค นะ ดี สิบหก วาย สี่ นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เอ่อ กับงานเปลี่ยนเครื่องใหม่ เพราะว่าเครื่องเดิม เอ่อ ช้ำนะครับ จากการนวด ขับมานะครับ ขับมานะฮะ น้ำดันขับมา ขับมาระยะทางไกล แล้วก็เครื่องตัวนี้มันเคยรื้อมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง น่าจะสองครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าเกลียวน็อตมันถอนหมดเลยนะครับ เกลียวมันเสียแล้วก็มีการสวมเกลียวสปริงมานะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่ แต่เครื่องบล็อกเดิม ดี สิบหก นะครับ มันไม่มีหรอกนะฮะ มันหายากแล้วนะครับ ถ้าจะมีก็อาจจะหลุดมาพวก แซด ซี นะครับ ที่มันตีเลขเครื่องไว้ว่าเป็น แซด ซี มันเป็น พันหกร้อย เหมือนกัน ท่อรวมไม่ดีคล้ายๆกันนะครับ แต่รหัสเครื่องเขาจะตีเป็น แซด ซี นะครับ ซึ่งก็หายากเหมือนกันนะครับ แต่ผมไปเจอหนึ่งตัว แซด ซี เกียร์ธรรมดา ราคาก็สุดจัดอะนะครับ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะฮะ อีกหนึ่งตัว บี ยี่ ห้าหมื่นบาทนะครับ พร้อมเผายกชุดมาเลยนะครับ ห้าหมื่น มีนะครับ เจออยู่ร้านหนึ่งนะครับ สวยด้วยนะฮะ แต่สภาพภายนอกมันอาจจะดูโทรมนะครับ ห้าหมื่นบาท ใครสนใจก็โทรมานะครับ เดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมชี้เป้าให้นะครับ ว่าร้านไหน มีอยู่ตัวเดียวด้วย แล้วก็ทั้งเวิร์กอ่ะ มีร้านนั้นร้านเดียวนะ บี ยี่สิบ เอ่อ เป็นคอเตี้ยนะครับ เป็นคอเตี้ย คือเป็นใส่ Civic ตาโต ใส่ เอ่อ Civic สามดออะไรพวกเนี้ย อี จี นะครับ ใส่ได้ เอ่อ รถพวกเนี้ยผมก็ทำมาเมื่อก่อนก็ทำกันไม่ว่าเล่นแหละ แต่สมัยก่อนของมันเยอะเกลื่อนไปหมด ไม่มีคุณค่าอะไรหรอกนะครับ เครื่อง บี สิบหก บี ยี่ บี สิบแปด เพียบไปหมดสมัยก่อน ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะ อันนั้นย้อนไปสักยี่สิบปีอะ <laughs> ครับ เอ่อ อย่าง แซด ซี เมื่อก่อนเนี่ยหลุดมาเยอะ บี สิบหก ก็มีนะครับ ทุกวันนี้นะครับไม่มีเลยนะ หายาก มันก็จะเหลือแต่ บี สิบสาม นะ บี สิบสาม บี สิบห้า บี อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง บี สิบห้า ก็จะไปตรงกับพวก Honda City นะครับ กองอยู่ข้างบน เกียร์ก็จะลูกเล็กกว่านะครับ เอ่อซึ่ง Honda เนี่ยเขาจะทำมาให้แบบสับใส่กันได้หมดนะ ยันแพร่างเลยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ คือเป็นรถที่มี body แค่อย่างเดียวก็พอ จะอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นได้หมดนะครับ ทั้งชุดช่วงล่าง จานดิสเบรกนะครับ ของแต่งซิ่งต่างๆนะ Honda นี่ทำมาสมัยแบบ ตั้งแต่พวกอะไรนะ แปดแปด อะไรพวกนั้นน่ะ ก็ยำของได้เยอะนะครับ หาของซิ่งได้ได้เยอะเอามารวมกันได้นะครับ สามารถมาแต่งมารวมกันได้โดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมากมายนะครับ พวกขาแท่นเครื่องอะไรก็เยอะแยะนะครับ อ่า คันนี้นะ ตัวเครื่องก็จะอยู่นี่นะครับ ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ ดี สิบหก นะ ตัวนี้จะเป็น ดี สิบห้า นะครับ แต่เครื่องรุ่นนี้ที่ติดรถนะครับ ที่ติดรถนะครับ เอ่อ มันมีหลายรุ่นนะ EK เนี่ย นู่น นู่น ไอ้นั่นก็อีกคันหนึ่งนะ EK แล้วมันจะมีอีกคันหนึ่ง สี่คันเนี่ย สี่รุ่น อ่า ไอเกียร์ออโต้เนี่ยมีสองรุ่นนะครับ ไอเกียร์ธรรมดามีหนึ่งคัน แล้วก็อันนี้เกียร์ออโต้ก็อีกคันหนึ่ง แต่คันนี้นะครับ เอ่อ อี เอ็กซ์ ไอ นะ จะเป็น ดี สิบหก วาย สี่ นะครับ ท่อร่วมไม่ดีเหมือน ดี สิบหก วาย แปด แต่จานจ่ายจะไม่เหมือนกันใช่ไหมตัวนี้จะเป็นจานจ่ายแบนนะ เห็นไหมเนี่ย ดี สิบห้า ซึ่งผมซื้อมาตัวนี้จะเป็นกรองอากาศอยู่ข้างบนนะ แล้วคือเรามาสลับอะไหล่นะครับ มาสลับอะไหล่ ใช้ท่อเสียเดิม นี่ใช้ท่อเสียเดิมนะครับ ยังไง เรื่องย้อมแมวไว้ใจผม เป็นไง <laughs> ดูแล้วเหมือนแบบเครื่องแม่งไม่ได้รื้ออ่ะ เอาดิ เนี่ย นี่ทำไมสังเกตประเก็นท่อดีนะ เนี่ยนะ ไม่มี ไม่มีหมกนะครับ ก็คือซื้อมาเป็นรุ่นไหนก็จะบอกรุ่นนั้นเลย แล้วก็ผมแจ้งลูกค้าแล้วว่ามันเป็นเครื่องพันห้านะ เราก็ต้องใช้คอยดีเดิม ท่อเสียเดิม อ่า อย่างอื่นเราก็ยกใส่ได้เลย เราก็ซื้อขายึดแท่นเครื่องเพิ่มนะครับ เขาจะจัดร้านจะจัดขายึดแท่นเครื่องให้นะครับ เพราะว่าแท่นเครื่องเดิมกับแท่นเกียร์เนี่ยมันจะไม่ได้กัน แล้วก็ส่วนแท่นหน้าเครื่องตัวนี้ก็จะสลับใส่ของเดิม ของที่เราซื้อมามันจะหน้ากว้างนะ ก็คือเป็นการสลับอะไหล่นะครับ สลับอะไหล่เนี่ยถึงได้บอกว่าเครื่องเนี่ยมันสามารถสลับนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆก็ยกได้ใส่ได้แบบ ไม่ต้องไปเยอะแยะมันก็เลยแบบ Honda เนี่ยมันก็เลยเป็นรถที่ มันเป็นรถที่ตรงประเด็นกับคนที่ชอบแต่งรถนะ รูปทรงสวยอะไร สามารถใส่กันได้หมดนะครับ Civic ใช้จานพวก Accord อะไรพวกนี้จานใหญ่ขึ้นอะไรพวกนี้อ่าได้หมดมีเราก็ดิสเบรกลงดิสเบรกหลังนะครับได้หมดเลยนะครับ นะคันนี้นะครับ ก็เตรียมงานเสร็จหมดแล้วล่ะเตรียมงานเสร็จหมดแล้ว อ๋อเดี๋ยวจะ ให้พวกมาช่วยยกใส่นะเพราะว่าเริ่มเจ็บขาเจ็บหลังอีกแล้วนะ อืมผมก็คืออันนี้ผมมาตั้งแต่วันแรกนะซื้ออะไรมาตั้งแต่วันแรกก็ได้เครื่องมานะครับ อันนี้ไปได้เครื่องมาโอ้ไกล ไปจากวังน้อยข้ามไปบางนาบางนากลับมาวังน้อยเมื่อแค่ขับรถมาเทียบดูว่า เออควรจะเอารุ่นไหนแบบไหนนะครับ เครื่องตัวนี้ข้างในเนี่ยสวยนะเพราะว่า ผมถ่ายให้ดูตอนนี้ข้างในนะครับผมถ่ายไว้แล้วให้เจ้าของดูหมดแล้วนะ ให้เจ้าของรถดูหมดแล้วนะข้างในใสๆนะครับ ยังขาวอยู่เลย เรา ตอนแรกมันมีบียี่ผมก็ถามเจ้าของรถว่าเอาบียี่ไหม <laughs> จะเอาบียี่ไหมมันแน่นดีไงมันแน่นเต็มห้องเครื่องอ่ะแต่ก็เรื่องน้ำมันก็ซดรับประทานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรุ่นเก่าพวกนี้มันก็เครื่องรุ่นเก่าทั้งนั้นแหละแต่เราจะทำให้มันเหมือนกับตัวรถนะอันนี้จะมันไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องซื้อขายนะครับเพราะว่า เออเขาซื้อมารถเขาซื้อมาใช้นะครับเขาไม่ได้ทำแล้วจะขายนะฮะ อันนี้รถเขาใช้งานนะครับแล้วนี้เครื่องมันพังก่อนรถคันนี้เขาเขาซื้อเพิ่งซื้อเต็นท์มานะ เพิ่งซื้อเต็นท์รถมานะครับประมาณได้เดือนกว่าๆใช้ได้เดือนกว่าๆเองนะครับ ส่วนพวกอะไหล่เครื่องเกียร์นะครับก็จะ turn นะครับจะ turn ขายร้านนะครับขายอีกร้านหนึ่งนะครับที่เขารับซื้อเครื่อง turn เพื่อลดค่าใช้จ่าย นะครับผมถามว่าลูกค้าเนี่ยจะเอาแบบไหนลูกค้าก็บอกว่าแล้วแต่ช่างเก่งบอกมันไม่ได้มันเพราะผมไม่ได้ใช้รถ นะครับ อืม มาต่อต่อเพราะว่า ลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะ ก็คันนี้ก็เดี๋ยว ถอดเอาเอาเกียร์อันเก่าลงก่อนครับเกียร์มันยังคาอยู่แล้วก็ยกเครื่องใหม่ขึ้น ถ้าแท่นขาไม่ตรงก็จะมีดัดแปลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่อยากวิ่งไปหานะครับเสียเวลานะครับสู้เราดัดแปลงเอายึดใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้มันใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าสลับมาใส่ของเดิมแล้ว มาแล้วคอคันนี้ต่อเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Civic ตัว อี เค เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น EJ นะครับไม่ใช่ อี เค นะครับ เป็น EJ นี่ครับ นี่ อี เจ นะ นะครับ ดี สิบหก วาย แปด นะครับ อี เจ ดี สิบหก วาย แปด นะครับ เห็นไหม ดี เจ กับ อี เค นะครับ มัน เอ่อ เลข body นะครับ มันจะบ่งบอกถึงชนิดของตัวรถ ชนิดของเครื่องนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ก็ ความเหมือนความแตกต่างก็อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยชนิดเครื่องประเภทเกียร์ แล้วก็ เอ่อ ระบบไฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นระบุตามเพจของ ของ ของตัวรถนะ ที่เวลาเราจะซื้ออะไรเราก็ต้องใช้เลขเพจนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี สิบหก วาย แปด ออกซิเจนเซนเซอร์เป็นสี่สายนะ แล้วก็จะมี ดี สิบหก วาย แปด ออกซิเจนเซนเซอร์เป็นสายเดียวนะครับ กล่องใบเล็ก กล่องใบใหญ่ นะครับ กล่องใบใหญ่ก็จะมี สองสาม รุ่น กล่องใบเล็กก็จะมี สองสาม รุ่น แล้วแต่ ปีแล้วแต่รถนะครับ เวลาเขาผลิตมา คันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ไฟเกียร์ดีนะครับ ไฟเกียร์ดีมีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายดูใหม่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของ Civic Tato สองคันนะครับ จริงๆมันมี สามถึงสี่ คันด้วยซ้ำ แต่ละคันไม่เหมือนกันด้วยซ้ำ คนละรุ่นกันเลยนะครับ คนละรุ่นกันทั้งหมดนะ อันนี้ก็ ผมก็ไม่ได้ค่อยรู้อะไรทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับ Honda เพราะว่า มันไม่ค่อยได้ทำนะครับ ส่วน คนอู่ที่เขาทำ Honda เนี่ย เขาก็จะหมกมุ่น ตั้งแต่สมัยเก่ายันสมัยใหม่ แล้วก็เป็น อยู่ในยุคของวัยรุ่นที่เอากลับมาทำใหม่นะครับ นะวัยรุ่นที่เล่นพวก Honda นะครับ คนที่เอากลับมาทำใหม่เนี่ย เขาก็จะแบบ กระตือรือร้นอยากจะทำอยากจะแต่งนะครับ ยิ่งมันหายากเขายิ่งชอบ อะไรที่มันหายากอุปกรณ์แต่งเนี่ยมันหายากเขายิ่งชอบ แต่ถ้าคนรุ่นเก่าเขาเล่นมาเนี่ย เขาเล่นแล้วพอเขาเห็นรถเขาก็ชอบนะครับ แต่เขาไม่ไม่ค่อยอยากจะทำต่อว่าเขาเบื่อแล้ว นะ คนเขาเขาเล่นมาเขาจนเขาไม่เอาแล้วนะครับเขาไม่อยากกลับมาแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ๆเล่นต่อนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยเห็นไหมขนาดท่อเสียฝาครอบเนี่ยก็ยังทรงมันจะคนละทรงนะเห็นไหม ข้อแตกต่างมีเยอะนะครับ เรือนไม้เนี่ยหน้าตาเหมือนกันแต่รหัสโค้ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้รถล็อกนี่หว่า ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยว อีกแป๊บนึง นี่นี่นี่พามาดูข้างในก่อน ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะ คันนี้นี่ลื้อยันนี่เลยนะครับ นู่นนะครับ นี่ <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมมาเดี๋ยวจะมาถ่ายคันนี้ดูนะครับว่า รถคันนี้อาการเป็นยังไงบ้าง มันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องของเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะสวัสดีครับ